วิธีการล็อกโฟลเดอร์ใน Windows 10 และ Windows 11 ให้ทำตามนี้ คลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างหน้าเดสก์ท็อปหรือไดรฟ์ที่ต้องการ เลือก New กดคลิกที่โฟลเดอร์ เพื่อสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บไฟล์ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เป็นชื่อที่ต้องการ ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์เพื่อเปิดโฟลเดอร์ คลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างของโฟลเดอร์ เลือก New กดคลิกที่ Text Document ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ New Text Document เพื่อเปิดไฟล์ Copy คำสั่งทั้งหมดจาก Description ด้านล่างหรือจาก Comment ปักหมุด คำสั่งบรรทัดที่ 21 ให้เปลี่ยน Your Password เป็นรหัสผ่านที่คุณต้องการ จากนั้นกดคลิกไฟล์ เลือกคลิก Save As ที่หน้าต่าง Save As ในส่วน Save As Type ให้เปลี่ยนจาก Text Document เป็น All File ในส่วน File Name ให้พิมพ์ชื่อไฟล์ที่ต้องการต่อท้ายด้วยนามสกุล .bat จากนั้นดับเบิลคลิก bat file เพื่อเรียกใช้คำสั่ง โฟลเดอร์ Private จะถูกสร้างขึ้นสำหรับเก็บไฟล์โดยเฉพาะ ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ Private Copy ไฟล์ที่ต้องการใส่ลงในโฟลเดอร์ Private จากนั้นดับเบิลคลิกที่ bat file ที่หน้าต่าง Command Prompt พิมพ์ Y แล้วกดปุ่ม Enter เพื่อล็อกโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ Private จะถูกซ่อนไว้ หากต้องการปลดล็อกโฟลเดอร์ ให้ดับเบิลคลิกที่ bat file พิมพ์รหัสผ่านแล้วกดปุ่ม Enter เพื่อปลดล็อกโฟลเดอร์ คุณจะมองเห็นโฟลเดอร์ Private ที่เก็บไฟล์ของคุณอีกครั้ง